สวัสดีค่ะ Welcome back to Sharing is Caring อีกแล้ว วันนี้นะคะมาพบกับอ้ออีกแล้วใน สิบ Mindset ที่คุณจะต้องรู้ก่อนเข้าไปสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ วันนี้จะเป็น part one นะคะ ในคลิปนี้จะเป็น part one ซึ่งรวมด้วยกัน ห้า ข้อ แล้วเดี๋ยวในคลิปที่สองจะเป็น part two นะคะ เอ่อ ด้วยความที่หลายคนน่ะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเตรียมตัวยังไง วันนี้อ้อสรุปมาให้แล้ว ดังนั้นถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจมี passion อย่างเดียวไม่พอนะคะ หลายคนโดยเฉพาะผู้ประกอบการเล็กๆนะคะ เอ่อ อย่างตัวเราเองเวลาก้าวเข้าไปทำธุรกิจบางทีอ่ะ เราจะเอา passion กับความรักเนี่ยในสินค้าในการบริการของเราอ่ะเป็นตัวนำใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันช่วยได้ในระยะแรก แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเอิ่มระบบที่ดีนะคะ แล้วก็ skill ทักษะบางอย่าง เช่นความมุ่งมั่น แล้วก็ skill ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับตัวต่อสถานการณ์อย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้เรานะคะเข้าสู่โหมดของการ burnout ได้ ไม่ว่า passion ในเบื้องต้นน่ะ เราจะแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าให้เตรียมตัวไว้เลยว่า ถ้าเราไม่ได้สนุกกับมัน ถ้าเราไม่ได้มีทักษะในการปรับตัว เราอาจจะ เราอาจจะ burnout ได้เหมือนที่หลายๆคนกำลังเป็นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย แล้วเราจะเตรียมตัวยังไง ถ้าโอเควันนี้เรารู้แล้วว่า passion อย่างเดียวไม่พอ อ้อคิดว่า เอิ่ม อยากให้เพื่อนๆอ่ะ ลอง ลองมองมุมนี้นะคะว่า การที่เราอ่ะจะสำเร็จในธุรกิจจริงๆหรือเปล่า มันจะบ่งชี้ได้ด้วยระบบที่ดีค่ะ ระบบที่ดีนั่นหมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณนะคะสามารถ สร้าง flow มาได้หนึ่ง flow เช่นคุณขายของ แล้วของขายดีนะคะ ระบบการจัดส่งดี ระบบติดตามลูกค้าดี ลูกค้าเดิมก็จะกลับมาใหม่ แล้วคุณก็คงไว้ซึ่งคุณภาพเนี่ยมันจะเกิด flow อันที่หนึ่งถูกไหม เนี่ยคือตัวที่บอกว่าระบบมันดี แล้วคุณก็ไปสร้างระบบที่สอง แล้วก็ให้เกิด เขาเรียกว่า flow อันที่สอง และอันที่สาม ซึ่งพอมันมี flow หลายๆอันน่ะ นั่นหมายถึงว่ารายได้คุณก็จะมากขึ้น มันจะบ่งบอกความสำเร็จของคุณน่ะมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณมีแต่ passion แต่คุณไม่รู้ในเรื่องของระบบการทำงานเลยนะคะ คุณก็ต้องเผื่อใจ เผื่อเวลานะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของระบบมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วทุกๆธุรกิจจะมีปัญหา แต่ว่าเราจะปรับตัวได้เร็วไหมนะคะ เราจะย่อท้อต่อความยากลำบากหรืออุปสรรคที่เข้ามาหรือเปล่า อันเนี้ยเราก็ต้องพัฒนาทักษะพวกนี้ด้วยนะคะ ดังนั้น passion กับความรักในธุรกิจอย่างเดียวก็ไม่พอค่ะ อ่า มาดูข้อที่สองที่อ้อเขียนนะคะ ก็คือ build a good team นะคะ good team ก็คือมีทีมงานที่ดี ทีมงานในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมงานใหญ่ๆนะคะ แค่สองคนก็ถือว่าเป็นทีมงานแล้ว สองคนสามคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นทีมงานแล้ว ดังนั้นถ้าเราอ่ะมีทีมงานที่มี value เดียวกัน ก็คือมองเห็นเป้าหมาย มองเห็นวิสัยทัศน์ มองเห็น เขาเรียกว่าคุณค่าที่องค์กรคาดหวังกับตัวเขาเองอะ เอาคุณค่ามาอะไรมาให้องค์กรอะ แล้วมันจะเกิด flow ที่ดีในองค์กร มันจะเกิดการสื่อสารนะคะ มันจะเกิดการทำงานที่เปิดใจ อ่า ไม่ใช่ว่าตัวอย่างที่ที่ไม่ดีนะ เช่นสมมุติว่าองค์กรน่ะมี value หรือมีคุณค่า ให้ความสำคัญกับเรื่องหนึ่ง แต่พนักงานน่ะกลับรู้สึกว่าความสำคัญอันนี้มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขาเท่าไหร่ แค่มาทำงานอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้าน รับแต่เงินไปวันๆอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ใช่ good team ที่ดีนะคะ ดังนั้น good team เนี่ยหมายถึงตั้งแต่คุณคัดสรรคนเข้ามาทำงานกับตัวคุณนะคะ คุณจะต้องพูดถึง value ขององค์กรก่อน แล้วก็ดูซิว่าความคาดหวังของพนักงานกับความคาดหวังที่องค์กรมีต่อพนักงานมัน match กันหรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่ที่มัน match กัน นั่นคือ good team นะคะ การสื่อสารมันจะเปิดกันตรงๆ ไม่มีการเก็บงำไม่มีอะไร เราสื่อสารกันได้แบบถนอมน้ำใจ แล้วก็ซื่อตรงไม่มีการเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ หรือมีความไม่ซื่อสัตย์ หรือว่ามีความคาดหวังที่ต่างกัน แล้วก็นำไปสู่ทีมที่ไม่ดีอะนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของคนในทีมมันเริ่มตั้งแต่การคัดคน มันเริ่มตั้งแต่การสื่อสาร value ของเราออกไปให้ทีมได้ทราบ มันก็จะเกิดการ build ทีมที่ดีและมีประสิทธิภาพ เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เราไม่สามารถสร้างธุรกิจที่ดีได้ถ้าเราไม่มีทีมงาน เราไม่สาม เพราะเราไม่สามารถเก่งทุกอย่างได้ค่ะ เราต้องพึ่งพากันและกัน นี่คือความหมายของ Good Team นะคะ ต่อมานะคะ เป็นข้อที่สามค่ะเพื่อนๆ ข้อที่สามก็คือการรู้จักสินค้าและบริการของตัวเองนะคะ อ้อคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ขายหรือผู้ที่เอา Product ใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันมีเสน่ห์และมันเป็นจุดแข็งก็คือการเข้าใจเข้าถึง เอ่อสินค้าและบริการของเราอย่างลึกๆนะคะ ในแบบที่ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะไปศึกษาสิศึกษาสรรพคุณ ศึกษาส่วนผสม ศึกษาขั้นตอนอะไรเขาไม่ต้องการอันนั้นขนาดนั้นหรอกค่ะ เขาต้องการใครสักคนที่มาสรุปข้อมูลเหล่านี้ให้เขาทราบ แล้วบอกให้เขารู้ว่าเขาจะได้ผลลัพธ์อะไรจากการใช้สินค้าและบริการจากเรา เขาต้องการ Final Product เขาต้องการคนที่สรุปมาแล้ว คิดมาแล้วเพื่อให้ชีวิตเขามันง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยจะกลับไปยังสินค้าและบริการที่เขารู้สึกว่ามันง่าย สะดวกสบาย ได้รับการบริการที่เหนือความคาดหมายคุ้มเกินเงินนะคะ แล้วก็ ไปแล้วสบายใจ ไปแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ฝากความหวังไว้ให้กับ professional ดังนั้นเนี่ย การที่คุณรู้จักสินค้าและบริการของตัวเองอย่างดี มันจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าคุณน่ะมีความเป็น professional ในสิ่งที่คุณทำอยู่ ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถฝากความหวังไว้กับคุณได้ เขาสามารถแนะนำบอกต่อครอบครัวคนที่สำคัญกับชีวิตเขาเนี่ยให้ไปพึ่งพาคุณได้ เขาแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักไปแล้ว คุณไม่ทำให้เขาผิดหวังนะคะ นั่นคือการที่คุณรู้จักสินค้าและบริการตัวเองอย่างดี และก้าวเข้าสู่การเป็น professional ในงานของคุณเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ แล้วไม่มีใครคู่แข่งก็สู้คุณไม่ได้ใน point ตรงนี้นะคะ อ่า ข้อที่สี่นะคะ เราไปสู่ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เนี่ยคือการรู้จักกลุ่มลูกค้าของตัวเองนะคะ การรู้จักกลุ่มลูกค้าของตัวเองเนี่ยทำให้เราประหยัดต้นทุนในการทำการตลาดมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอ่ะผลิตสินค้าและบริการออกมา แล้วคุณอ่ะไม่รู้จักกลุ่มลูกค้าของคุณเลย สิ่งที่คุณจะต้องเสียเวลามากๆก็คือเสียเวลา marketing ผิดจุดนะคะ เช่นสมมุติว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเป็น เป็นกลุ่มลูกค้า High End เป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบช้อปปิ้งในสิ่งของที่เน้นคุณภาพไม่ได้เน้นเรื่องราคา แล้วคุณไปลงขายในแพลตฟอร์มที่หั่นราคาลดแลกแจกแถมทุกเดือนมีโปรโมชั่นลดอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย ลูกค้าคุณก็ไม่ไปหาคุณไม่พบนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าลูกค้าเขามีวิธีการมองหาสินค้าในแพลตฟอร์มไหน เขาจ่ายได้ในราคาเท่าไหร่ เขามองหาการแก้ปัญหาในเรื่องอะไร เขาอายุเท่าไหร่ เขาอาศัยอยู่ที่ไหน ไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไง อ้อคิดว่ามัน มันเป็นการทั้งประหยัดต้นทุน เป็นการทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จด้วย เพราะมันทำให้คุณไม่เสียเวลา ทำให้คุณสามารถพัฒนาสินค้าและ Product อะได้จากข้อมูลที่เราได้จากลูกค้าที่เรารู้จักลูกค้า มัน มันมาจากข้อที่สองเนาะ ก็คือการรู้จักสินค้าตัวเองเนี่ย แล้วมันก็จะนำไปสู่การต่อยอดว่าสินค้าแบบนี้มันเหมาะกับลูกค้าประเภทไหน แล้วเราหาตรงกลางว่าเราจะเอา passion ของเราเอาความรู้จักสินค้าเนี่ย เอามาทำ marketing ยังไงให้มันดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเฉพาะนะคะ มันเราไม่สามารถเอาสิ่งที่เราชอบอย่างเดียวอะออกสู่การตลาดได้ เพราะว่าในการตลาดมันก็คือการ รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วนำเสนอสิ่งนั้น นะคะ นั่นก็คือนำไปสู่ข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้า คือเวลาเราทำการตลาดหรืออะไรเราต้องมอง ตัวเราตัวสินค้าบริษัทบริการของเราจากมุมของลูกค้าค่ะ ว่าเขาอยากจะได้ยินอะไร ไม่ใช่ว่าเรารักอะไรเราชอบอะไรเราก็จัดโปรโมชั่นทำนู่นทำนี่เขียนคอนเทนต์ออกจากมุมของเราคนเดียวนะคะ ไม่ใช่ มันเป็นการเอาตัวเองออกไปอะค่ะ จากบริบทของธุรกิจ แล้วมองจากมุมของลูกค้าว่าถ้าเป็นถ้าคุณเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะคุณจะมาใช้บริการ อ่า product หรือสินค้าของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นลูกค้าคนหนึ่งคุณอยากจะฝากชีวิตหรือฝากความ ฝากปัญหาไว้ที่การบริการหรือ product ของคุณไหม แล้วสิ่งที่คุณจะได้จากการมองตัวเองจากมุมลูกค้า มันก็คือมันก็คือ เอ่อความเชื่อใจอะแล้วก็ ความฉลาดในการทำ marketing แล้วก็ดีไซน์เว็บไซต์หรืออะไรต่างๆ ก็ให้มองจากมุมตัวเองให้น้อยลง แล้วหัดที่จะมองจากมุมลูกค้าด้วย เราก็จะเจอตรงกลางระหว่าง passion ความชอบของเรา กับความต้องการของลูกค้าทำให้เราประหยัดต้นทุน หลายๆ อย่างทำให้เราเจอกลุ่มลูกค้าได้ไวขึ้นทำให้เราได้กำไรในการทำธุรกิจมากขึ้น แล้วมันจะเป็น mindset ที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ หวังว่า ห้า ข้อแรกนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนได้มุมมองใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของตัวเองประสบความสำเร็จ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับรู้ข้อมูลใหม่ๆจาก Heart and Soul Organic นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Ever, ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh.